ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า วัยรุ่นศรีสะเกษจ้า เฮ้ เดี๋ยวย้อนฟอนซอยกันเด้อจ้าเด้อ ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอตุ้มต้องมาแต่งองค์เรียงกายอาจารย์แถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโสพีก็ออกมาที่แท่นลำ ชีวิตยายแหลมนั้นนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังย้อนจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอถึงคืนก็ต้องมายืนระเรงอะไรลำทำเพลงนี้จังหวะดีดี ไปอยากได้สายเอก็ดีสายดีก็ดีได้คืนละกี่กะตา โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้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 ละนา เจ้าพี่น้องจ้า แม่ลูกเด้อแม่เด้อ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเปเอาใจก็เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจ้าแววสาใจราจะดูก็ไปพัทยาวัดโพ ขอดูเองสาวๆด้านหน้าเวทีหน่อยจ้า โสดอีหลีบ่แม่ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเปเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจ้าแววสาใจ ราชดูก็ไปจากพยาพันโท เฮ้ เสียงประมือสวดๆค่ะ ผู้ใดปรบมือคอยถึกรางวัลที่หนึ่งก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ เนี่ยว่าแต่ว่าเรื่องนี้พากันตบว่าสั่น โอ้ยน้อง ถือกบ่แม่ถือกบ่จ้าเลขมังหันน่ะ
ถือกอยู่ถือกอยู่
อ้าวคือว่าจังสัน
ถือก ถือกกิน
โอ้ยพ่อ คือว่าจังสัน
นี่เห็นบ่ ไทยเดียวกันนะเฮาเนาะ
แหม ว่าแต่พ่อเนาะ
ไม่หยัง
คักหลายพิธีกรเฮาก็ได้ใช่มันลักไปลักซื้อเลขตอนใด
เอาธรรมดาเสี่ยงไปสลาผู้ใดสิบ่อยากถือกนะรางวัลนะงวดนี้ได้ตัวใดเหรอ
แน่จังซี่ล่ะอย่าเว้าจังซี่เด้เพราะสิได้ยินแม่นบ่แม่ โอ้ยถ้าอยากได้สามโตตรงน้ำไปเด้อจ้าเด้อ
ไปใส่จ้า
ฮะ ที่ว่าการรัตนบุรีค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางศรีสะเกษทุกคนเด้อค่ะเด้อ
จ้า
มื้อนี้อีหลากะ
ย่างความทงมาค่ะ
อบอุ่นอีหลีค่ะอ้าว
มื้อนี้ย่างความทงมาค่ะย่างความมามื้อนี้ล่ะค่ะ ปูป้ามานี่ล่ะค่ะเมื่อวานเนี่ยค่ะ ใครตัวมาหอดอยู่ถอยขึ้นก็ถอยบ่ได้ไตเราคอยสะดอกขั้นหน่อยนะก็ไข่เว้ย อุ้งอิงทางไปบ้านงานอยู่ไสล่ะไปเลยเพิ่นนะ
เอาหนูก็ว่าถือกได้อล่ะ
เอากระถือได้ล่ะ
กะมานำทางแม่พ่องานพ่อก็จอด
โอ้ย
ถือกบ่ล่ะ
กะหอดงานกระจอดอยู่มันจอดแต่ข้างทางพุ่นน่ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ ว่าจังใดคะ ฮะอีหยังพ่อ โอ้ยเนาะจะแม่นเอิ้นหมอลำหรือเอิ้นหาหมู่บุ
ไม่หยัง เพิ่นเดินหากันคนละฟังกันแท้
ฟังหนึ่งก็อุ้งอิงฟังหนึ่งก็เฮ้ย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 จำกูได้บ่ เห็นว่า
เอาฝากผลงานเพลงดีกว่าเฮา เดี๋ยวให้เพิ่นถามกันเอา
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
งานเพลงนี้ครับ
<laughs> โอ้ยน้องแม่ จักดูสิฟังผู้ใด เด็กตาดำดำกอดวุฒม.3จบกศ นอภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังพำเก็บวุฒิ ม.3 ยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ กับทุนเก็บหากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดานหากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ก็ยืนงง รับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางสวงลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะ ที่คอย support แล้วก็อยู่เคียงข้างอีหลามาตลอด ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่คอยผลักดันอีหลามีมื้อนี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ อีหลาฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดานหากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ก็ยืนงงว่าหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่ คือล้างถ้วยล้างชาม บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลงฟ้า ซอยเชียร์บ่าวสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ขอบคุณวันนี้นะคะขอบคุณวันนี้นะคะผลงานเพลงน้ำตาอีหลาหน่อยครบรอบได้1 ปีค่ะขอบคุณหลายๆจ้า มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะฝากตอนนี้เป็นผลงานเพลงกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อพิเศษพิเศษคุณแม่นะจ๊ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป สองมือยกขึ้นไว้นะจ๊ะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางนองพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้ กิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ ขอเสียงคนรักน้องอุ๋งอิ๋งหน่อยจ้า อีกรอบเด้อจ้าเด้อ เสียงคนเหลือแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบอกอีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย พ่อแม่เพิ่นตาอยู่ เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เสียงว่าเมื่อสวดๆค่ะ ส่งเขาเชิญ